ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับ ทางท่านก่อพงศ์กมลรัตน์นะครับท่านพนักงานจังหวัดพะเยาท่านอุทัยหอมนานหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์และก็ท่านชาตรีที่นนท์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมพร้อมด้วยหัวหน้าฝ่ายนะครับ คุณเสน่ห์อุทปานะครับหัวหน้าฝ่ายอำนวยการนะครับได้พร้อมกันจัดทำโครงการที่ดีและก็มีประโยชน์ต่อพี่น้อง ชาวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับทั้งหกสิบแปดชีวิตนะครับ พวกเรามาที่ ทะเลสาบดอยเต่านะครับที่อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่เริ่มต้นณจุดนั้นนะครับเราได้ลง แพนะครับขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวพัฒนาชุมชนทั้งหกสิบแปดชีวิตนะครับได้มาร่วมกันใช้ชีวิตบนแพนะครับแล้วก็ชมธรรมชาตินะครับแล้วก็ นันทนาการพบปะสังสรรค์ร่วมกันในแพ แม่น้ำประทับใจแห่งนี้นะครับ และเราก็ได้พักค้าง อยู่ที่บนแพด้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เป็นพี่น้องนะครับสร้างความสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวพนามชนจังหวัดพะเยาเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ครับพี่น้องชาวพนามชนนะครับทั้งหกสิบแปดชีวิตนะครับ ก็ได้มา กราบนมัสการนะครับพระพุทธบาทแก่งสร้อยนะครับซึ่งอยู่ตั้งอยู่ระหว่างการเดินทางนะครับการลงแพของพี่น้องชาวพนามชนทุกเราของพวกเราทุกคนนะครับก็ทำให้พวกเรา เช้านี้นะครับ สดชื่นแช่มชื่นนะครับได้รับบุญกุศลนะครับจากการกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระพุทธศาสนา คือพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับและหลังจากนั้นนะครับพวกเราทั้งหกสิบแปดชีวิตนะครับก็จะเดินทางล่องแพต่อไปครับเป้าหมายของเราก็จะไปขึ้นที่เขื่อนภูมิพลนะครับจังหวัดตากนะครับก็จะเสร็จสิ้นการเดินทางการเดินทางของทีมงานของพระนำชนของเรานะครับ
व्याधिपि दुःखा मरणं पि दुःखम् अप्पियेहि सम्पयोगो।
ครับ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับเราได้เดินทางมาสัมมนากันที่ อำเภอดอยเต่านะครับโดยการลงแพ นะครับล่องไปสู่จังหวัดตากนะครับโครงการสัมมนาในครั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากเราได้รับรางวัลนะครับในการ ทำยุทธศาสตร์นะครับขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ คำรับรองการปฏิบัติราชการภายในของกรมการพัฒนาชุมชนได้รางวัลรองชนะเลิศได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทนะครับเราก็จะมาสัมมนากันเพื่อเราจะทบทวนการดำเนินงานของเราในปีที่ผ่านมาและก็วางแผนในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ต่อไปนะครับซึ่งหวังว่าจังหวัดพะเยาก็จะสามารถขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนให้บรรลุเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
ครับวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาได้นำข้าราชการพัฒนาชุมชนทั้งหมดนะครับหกสิบแปดคนมาร่วมสัมมนากันบนแพกลางทะเลสาบเหนือเขื่อนภูมิพลนะครับ สองวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันถึงเรื่องแนวทางการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ว่าเราควรที่จะมีการขับเคลื่อนไปอย่างไรเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและอีกประการหนึ่ง เราดำเนินการเพื่อที่จะขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์การ เอ บี ซี ดี เอฟ ของกรมการพัฒนาชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่พวกเราเนี่ยได้สานสัมพันธ์กันแล้วก็ได้เริ่มดำเนินการอย่างเป็นจริงเป็นจังแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในปีนี้เราก็จะดำเนินการอย่างเข้มข้นฉะนั้นในสองวันนี้นะครับเราก็จะ ผูกใจสัมพันธ์กันทั้ง หกสิบแปด คนมาประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อทำงานให้ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
ครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พัฒนาการอำเภอและก็ทีมงานพัฒนาชุมชนของจังหวัดพะเยาทุกคนนะครับที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินการจนยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชนบรรลุผลสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราจะร่วมแรงร่วมใจกันดำเนินการให้บรรลุผลตามเป้าหมายของกรมการพัฒนาชุมชนต่อไปครับ
ค่ะโครงการสัมมนาเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของจังหวัดพะเยาในวันนี้นะคะในครั้งนี้ทำให้เป็นโครงการที่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของจังหวัดพะเยาทุกคนได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้ชมธรรมชาติซึ่ง นานๆจะมีสักครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ สำหรับผมนะครับก็ได้เข้ามาร่วมโครงการในวันนี้นะครับของพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา ก็ได้ร่วม ร่วมสนุกสนานนะครับ แล้วก็ร่วมรับความรู้แล้วก็ศึกษาทัศนศึกษาร่วมกันทำให้เราได้ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ ได้ร่วมกินร่วมงานร่วม พบปะสังสรรค์นะครับ ก็ปีหนึ่งแล้วก็มาพบกันครั้งหนึ่งนะครับ
วันนี้ได้มีโอกาสได้มาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงาน ในแพรู้สึกว่าได้มีความสุขและก็สนุกสนาน ผ่อนคลายจากการทำงานแล้วก็หลังจากนี้ไปก็คงจะทำงานต่อเพื่อให้ งานที่เราทำนั้นมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลเหมือนกับผลงานเหมือนกับปีที่เราทำที่ผ่านมานี้ค่ะ
ก็ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาที่ได้จัดทำโครงการดีๆนี้เพื่อให้พวกเราได้มาพบปะสังสรรค์ ร่วมกันค่ะ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะทำให้เราได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้มี ความสนุกสนาน คิดว่าคงจะทำให้เรามีกำลังใจที่จะกลับไปสู้กับงานหนักๆได้อีกค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศของความเป็นธรรมชาตินะครับในการล่องแพของทีมงานของพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาในครั้งนี้นะครับพวกเราได้พักค้างที่บนแพนะครับและก็ในระหว่างการเดินทางระยะเวลาเกือบสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับในระยะ ทางเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับพวกเราได้มาใช้ชีวิตบนแพร่วมกันได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้กินได้อยู่ร่วมกันได้สนุกสนานได้พบปะวันเฮเฮฮาสังสรรค์ซึ่งกันและกันนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนของพวกเรานะครับจังหวัดพะเยานะครับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นพร้อมที่จะไปปฏิบัติงานในพื้นที่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ต่อไปนะครับก็พวกเราได้ชมธรรมชาติกันประทับใจจริงๆครับ